ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็มีในส่วนของหมูป่าปี ยี่สิบสาม เกียร์ออโต้ไมล์สามหมื่นนะครับอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของคันสีเทาดำนะครับใครตามหาอยู่สีเทาดำปีใหม่ๆไม่น้อยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับใครได้มานะครับนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับรถสภาพป้ายแดงนะครับคันนี้คือ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Entry Z Edition Smart Cab นะครับโอ้โหนะปี สองพันยี่สิบสาม นะแดดกำลังมาจะได้เห็นในส่วนของตัวสีรถด้วยนะครับนะบอกเลยว่าสีโอ้โหนะแจ่มมากพี่เดิมรอบคันแถมเกียร์ออโต้ไมล์สามหมื่นอีกต่างหากนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนั่งรออยู่บ้านครับเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปเก็บเอกสารเซ็นเอกสารอยู่หน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ใครอยากขึ้นรถมารับรถด้วยตัวเองนะครับผมแถมตั๋วเครื่องบินให้ได้เนาะคันนี้ก็ถือว่าสวยนะผมให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์แท้ครับนะสามหมื่นหน้าจอสวยๆนะครับเกียร์ออโต้แจ่มๆเบาะคู่หน้าครับไม่ขาดไม่ยุบตัวใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาด่วนๆคันนี้ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับในรถปีใหม่ยังไงก็คุ้มครับเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของแมนเพชรยนต์กระบะมือสองคัดเกตนะครับต้องช่องนี้เท่านั้นบอกเลยว่าช่องนี้ครับรวมเฉพาะตัวเตี้ยแคปนะครับสี่ประตูผมก็มีน่าจะอยู่อีกช่องหนึ่งไป search กันได้นะครับกระบะมือสองแมนเพชรยนต์อ่าสลับกันนะครับ search กันได้ช่องนั้นก็จะเป็นในส่วนของรวมสี่ประตูนะครับทั้งหมูป่าทั้งตัวหน้าหล่อทั้งตัวหน้าแชมป์หน้าจิ้งเหลนนะครับมีหมดเลยนะในส่วนของ Toyota เนาะแล้วก็ Isuzu D-Max นะครับมีเหมือนกันนะครับนะทั้งตัว X Series นะครับแล้วก็ตัวในส่วนของอะไรอะตัว Z ตัว L นะครับ แอล ดี เอ ตัวเตี้ยแต่งเต็มจัดเต็มสีเทาแลมโบอย่างเงี้ยนะผมมีมาให้เหมือนกันนะครับสามารถไปกดติดตามได้เนาะ เรามาชมความเดิมของคันนี้ก่อนเลยนะครับก็เป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับด้านหน้าก็มาพร้อมกับตัวกระจังที่เป็นในส่วนของตัวเหมือนสีดำเป็นโนแบล็กนะโอ้โหเงามากพี่ คันนี้ร้างตั้งขายพอ นะครับสภาพป้ายแดงสุดๆนะโคมไฟครับใสมาก พี่เห็นในส่วนของสีเขียวใบไม้ไหม นะครับสะท้อนแบบเงาสุดๆเลยนะรอยหินกระเด็นไม่มีสันเหลี่ยมฝากระโปรงคันนี้ก็ถือว่าคมนะครับคันนี้ผมอาจจะถ่ายไวหน่อยนะครับเพราะว่าผมมีปล่อยรถเนาะอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้กลัว เอฟ ซี ครับเหงาก็เลยรีบเอามาถ่ายให้ดูนะครับในส่วนของตัวแก็บครับไม่มีอ้า ใครเป็นสาวกของแมนเพชรยนต์นะครับบอกเลยว่าช่องนี้กดติดตามด้วยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับของดันลอปติดมากับตัวรถบอกเลยว่าเอาไปใช้งานยาวๆนะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับของแท้จากโรงงานขอบ สิบหก รอยปีนฟุตบาทไม่มีนะพี่คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าคมนะผมให้ดูก่อน นี่เลยนะ มือจับครับเป็นสีดำด้าน นะตัว Entry นะอ่าตัว Entry แต่ได้ปี ยี่สิบสาม ไมล์สามหมื่น นะครับนะปี ยี่สิบสาม ไมล์สามหมื่น liner ก็ถือว่าโอเคนะครับยางปีใหม่แล้วเรียบร้อย ในส่วนของคันนี้ไม่มีกันชนให้นะครับนะแต่ใครอยากได้นะ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขนะ ผมจัดให้แน่นอน นะครับมาเลย สี่ห้าพันเนี่ยผมกล้าจัดให้นะครับราคาแค่นี้ผมแถมให้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของตัว liner นะครับเหมาะสมกับตัวไมล์สามหมื่น นะครับแบบแม่พิมพ์อยู่ครบพี่ดูแสงแดดนะครับนางเงาสุดนะในส่วนของตัวนี่ครับสะโพก แล้วก็อีกสะโพกข้างหนึ่ง นะครับคันนี้บอกเลยว่าแจ่มบอกเลยว่าสวย นะครับ นี่นะโอ้โหนะพี่ โดยรวมนะสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะสันเหลี่ยมด้านข้างผมให้ดูคัสซีดีกว่า พี่ดูตัวเลขคัสซี คมๆไม่มีการเจียตอกใหม่แน่นอนครับแล้วก็ล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อนะครับผมขออนุญาตดึงออกให้เห็นกันชัดๆนะครับแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับซื้อรถกับผมได้นะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะย้ำในหลายครั้งหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้ ผมมีไฟแนนซ์ประจำทุกจังหวัด นะครับไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนของประเทศไทยครับเหนือออกตกใต้ภาคอีสานนะครับตอนใต้นะภูเก็ตอยู่ในเกาะภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับผมให้ไฟแนนซ์ไปหาได้ เพราะว่าผมมีไฟแนนซ์ประจำทุกจังหวัดอยู่แล้ว นะครับก็ไม่ต้องห่วงเนาะเรื่องคุณภาพรถไว้ใจเพชรยนต์ได้เราขายรถที่นี่มา ยี่สิบสี่ ปีด้วยเนื้อที่ตัวเองนะครับ ตรงนี้ประมาณ สิบ ไร่นะ รถมีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย คันกำลังจะเพิ่มเป็นพันคันนะครับสาขาสามกำลังจะเปิดนะสุวินทวงศ์ นะครับตรงนั้นเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่เหมือนกันนะครับจะเติมเข้ามาให้ถึงพันคันให้ได้นะครับ สีสวย นะครับ นี่เลยนะหัวน็อตนี่แจ่มแจ่มมากพี่อ่าสกปรกนิดนึงนะครับแต่อยากให้เห็นสภาพของหัวน็อตว่าเดิมๆนะครับที่ยังไม่ได้ล้างเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เลยพี่ผมล้างนี่คือป้ายแดงอาย นะครับเอามาอัปเดตกันเนาะโอ้โหนะขออนุญาตนะครับ เสียงเครื่องครับนุ่มๆนิ่มๆแอร์เปิดมาเย็นเลย นะครับเลขไมล์สามหมื่นกับยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับหน้าจอแท้ของ Toyota ขนาด แปด นิ้วทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกัน มานะครับในส่วนของหน้าจอเนาะผมให้ดูก่อนนี่ครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Android Auto ได้หรือใครอยากปลดล็อกในส่วนของ Apple CarPlay ปลดล็อกที่ศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับสามารถไปปลดล็อกแอป จากทาง Toyota ได้เลยนะครับเวลาปิดหน้าจอปิดยังไงนะครับนี่เลื่อนลงมาเนาะเลือกทีมเลือกอะไรได้หมดนะครับการแสดงผล off ปิดหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้านบนถุงยังไม่ได้แกะนะครับเพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับคลิปนี้อัดไวหน่อยนะครับนะคลิปนี้อัดไวหน่อยเนาะ อ่า ก็คือไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมมีปล่อยรถ <laughs> นะครับ แต่กลัวจอไม่ทันกันนะครับก็สวยๆนะตัวเกียร์ออโต้นะครับโหมด Eco Power Mode นะครับที่วางแก้วมีมาให้เนาะและที่สำคัญในส่วนของตัวนี่ครับนะที่พักแขนนะสะดวกสบายนะดูดิ นะครับอ่าคู่มือนะครับ แป๊บนึงนะผมดูให้ก่อนอ่าโอเคนะครบจบเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับทางลูกค้าคนเก่านะครับติดตั้งในส่วนของตัวโช้คนะครับมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าสีสวยนะครับแต่หัวน็อตนะเขาถอดแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็หัวน็อตนี้ให้เห็นกันว่าไม่ได้มีการถอดประแจไปถอดในส่วนของตัวฝากระโปรงไปทำสีนะครับมีบอกให้เหมือนกันนะหัวน็อตเดิมนะครับตัวโช้คอยู่ในสภาพดีและเป็นโช้คแท้ของโตโยต้าด้วยนะครับเป็นการเพิ่มออปชั่นจากป้ายแดงนะครับขึ้นมา เนาะในส่วนของตัวหัวน็อตตัวอะไรครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับร่องการใช้งานมี นะครับร่องการใช้งานมีเสียงเครื่องยนต์นี้นิ่งๆนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับหัวน็อตนี่สวยนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านล่างนะครับไม่มีการถอดแน่นอน ฝากระโปรงแท้ตีตาโตโยต้ามานะครับครบเดิมจบนะครับเพิ่มออปชั่นในส่วนของตัวขายึดมาแค่นั้นนะครับผมขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับนะนี่คือ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry Smart Cab Z Edition นะครับสีเทาดำสีขายดีและหายากมากพี่นะครับรถปียี่สิบสามไมล์สามหมื่นพี่นะสภาพป้ายแดงสุดราคาหายไปเป็นแสนเกือบสองแสนเลยนะคันนี้คุ้มๆแน่นอนนะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน นะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี